เสื้อลินินแขนสามส่วนรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้มาเป็นลินินสีพื้นนะคะ เป็นเนื้อลินินเนื้อสวยเหมือนเดิม ก็คือเป็นเนื้อบางแล้วก็มีใยผ้า ด้านในซับด้วยผ้าคอตตอนนะคะ ตัวนี้มาเป็นแบบคอวีแบบวีหวานๆอะวีโค้งนิดนึง แล้วก็แต่งเป็นทริมลูกไม้นะคะ พร้อมใส่ระบายงานปัก อันนี้เราปักขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย เป็นงานปักฉลุนะคะ ปักแบบ tone on tone ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวผ้าแบบหรูๆ อ้อมยาวมาถึงด้านหลังเลย ตัวนี้ที่ลำตัวเขาจะเป็นเรียบๆนะคะ ก็คือมีดาร์เก็บทรง แล้วก็ปล่อยโชว์ผ้าลินินเรียบๆเลย ที่แขนก็จะเป็นสม็อกไม่มีรั้งถ่วงด้านในนะคะ เป็นยางยืดรอบแขน แล้วก็ปักฉลุเหมือนกันที่ด้านข้าง เวลาใส่ตัวสม็อกเขาจะรัดแขนกำลังดีนะคะ แล้วก็ทรงจะพองออก ด้วยความที่เขาเป็นลินิน แล้วก็มีงานปักทรงก็จะพองออกอยู่แล้ว มาทั้งหมดสามสีนะคะ เป็นโทนสีแบบสีสดที่หรูไม่ฉูดฉาดแบบว่าซัมเมอร์จนเกินไป สามารถใส่ออกงานหรูๆได้นะคะ หรือใส่เที่ยว match กับยีนก็สวย นี่จะมาสีขาวสีส้มนะคะ แล้วก็เนี้ย อันนี้น้ำเงินในวิดีโอจะสดไป เขาจะออกเป็นเหมือนน้ำเงินเข้มลงมานิดหนึ่ง แบบหรูๆผู้ใหญ่ใส่ได้นะคะ สีไม่สดเกิน นี่สามสี มีไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ ระบายโค้งสวยมากทุกสีเลย detail งานปักแบบเป๊ะนะคะ